ต่อมลูกหมากโต ซึ่งวันนี้ผมจะมาสรุปครับว่าอาการมีอะไรบ้าง 8 อาการด้วยกัน ถ้าเกิดเรานะครับฟังแล้วเรามีอาการ 3 อาการขึ้นไปนะครับแสดงว่าเราเป็นภาวะต่อมลูกหมากโตเรียบร้อยแล้วครับ1ครับปัสสาวะบ่อย โดยเฉพาะกลางคืนนะมีการปัสสาวะมากถึง 3-4 ครั้งขึ้นไป อันที่2ครับต้องการปัสสาวะทันทีครับกั้นไม่อยู่ครับอาการที่ 3 ปัสสาวะไม่พุ่งนะครับไหลช้าสะดุดเป็นหยดครับอาการที่4ครับปวดหน่วงที่ท้องน้อยครับต้องใช้มือช่วยครับกดเพื่อให้ปัสสาวะมันไหล อาการที่5ครับปัสสาวะแสบร้อน เรารู้สึกแสบร้อนครับ อาการที่ 6 ปัสสาวะกระปิดกระปอยครับอาการที่ 7 ปัสสาวะต้องเบ่ง8ครับสุดท้ายครับปัสสาวะมีเลือดครับจะมีอยู่ 3 ระยะด้วยกัน ระยะที่1ครับระยะต่อมลูกหมากโต ต้องบอกว่ามีอาการเล็กน้อยเช่น ปัสสาวะกระปิดกระปอย ปัสสาวะไม่สุด และเริ่มมีอาการปวดหน่วงตรงท้องน้อย ระยะที่2ครับปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะไม่สุดนะครับปัสสาวะกระปิดกระปอยนะครับและเป็นหยดไม่เป็นสายนะครับมีอาการปวดหน่วงทุกครั้งที่เราปัสสาวะครับเราเริ่มที่จะกั้นปัสสาวะไม่อยู่แล้ว พอเรารู้สึกปวดปุ๊บมันจะกั้นไม่ได้ครับมันจะไหลออกมาทันทีนะครับระยะที่3ครับเรื้อรังแล้วนะครับทำให้คนที่เป็นระยะนี้เริ่มปัสสาวะเป็นเลือดครับปัสสาวะทั้งคืนทั้งวันเลยนะครับทุกครั้งที่ปัสสาวะนะฮะจะปัสสาวะได้นิดเดียวปัสสาวะครั้งหนึ่งนะใช้เวลานานมากบางคนนะ5นาที10นาทียังปัสสาวะไม่เสร็จเลยครับคนไข้นะครับทรมานมากและระยะนี้นะครับมันจะส่งผลทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนตามมาอีกเยอะเลยมีทั้งหมด5ภาวะแทรกซ้อนครับภาวะแทรกซ้อนที่1ครับก็คือเราจะเกิดการติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะได้ง่ายมากครับเราจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนครับเพราะเนี่ยพอมันมีการอักเสบมีการคั่งค้างของน้ำปัสสาวะมันก็จะเกิดการติดเชื้อแบคทีเรียในท่อปัสสาวะได้ง่ายมากรวมถึงในกระเพาะปัสสาวะด้วยครับภาวะแทรกซ้อนที่2ครับคือภาวะปัสสาวะเป็นเลือดครับเราปัสสาวะไม่ออกเพราะต่อมลูกหมากโตเนี่ยมันมากดทับท่อปัสสาวะให้เราต้องเบ่งในการปัสสาวะทุกครั้งหลอดเลือดฝอยที่มาเลี้ยงตรงอวัยวะเพศเนี่ยมันเกิดการแตกมันเลยทำให้เราปัสสาวะเป็นเลือดครับภาวะแทรกซ้อนที่3ครับก็คือเกิดนิ่วที่กระเพาะปัสสาวะครับหรือที่เราเรียกว่าภาวะไตเสื่อมจากการปัสสาวะไม่ออกเพราะมันมีการคั่งค้างของน้ำปัสสาวะครับในกระเพาะปัสสาวะเป็นเวลานานและมันก็เลยไหลย้อนกลับไปที่ไตครับมันก็เลยทำให้เรามีภาวะไตเสื่อมนั่นเองนะครับภาวะแทรกซ้อนที่4ครับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศครับอวัยวะเพศเราจะไม่เกิดการแข็งตัวนะครับไม่มีใครอยากเป็นแน่นอนครับภาวะแทรกซ้อนที่5ครับถ้าร่างกายเรามีภาวะอักเสบซ้ำๆครับมีโอกาสเกิดมะเร็งต่อมลูกหมากนั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้ชายเลยนะครับ